เมื่อตาเติ้ลสุ่มทีมแบกแรงค์จะแบกสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แต่ได้รับคำชมจากเพื่อนแบบนี้ ผมชื่นใจและมีกำลังใจเล่นเกมต่อ
โคตรจริง
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมเงินที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
มาครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้เรามาสุ่มทีมแบกแรงครับท่านผู้ชมไม่ได้เล่นเกมมา 4-5 วันเลยนะครับจริงๆมันเพิ่งอัปเดตด้วยนะมันอัปเดตมาประมาณ 3-4 วันแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเลยได้ข่าวว่ามีด่านใหม่เข้ามาแต่ว่าผมยังไม่เจอเลยหรือว่าผมยังไม่ได้โหลดวะหรือว่าต้องโหลด map ด้วยใช่ปะ นี่เสียงภาคผมแม่งยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลย <laughs> ลงบ้านเก่าบ้านประจำของเรา ใครสุ่มเจอผมนะครับอยู่ทีมเดียวกับผมสามารถเปิดไมค์พูดคุยได้นะมีตรงกับเราชิบหายละ สั่นดิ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 เลย โอ้ยโอ้ยใบหรอใบหรอเกือบตายไปดิ เจ็บหนักนะสาหัสมาก จุกคิงว่ะเจอจุกคิงว่ะ พี่มาทางนี้น้อง น้องคิดว่าพี่จะวิ่งตามตูดตลอดหรอไม่ใช่หรอก อ้าวเฮ้ยเพื่อนไปลงข้างล่างนะทุกคนตัวหนึ่งตายไปแล้ว <laughs> มาอยู่กับเพื่อนก็งี้แหละข้างล่างผมว่าน่าจะมี สวย ข้างไหนวะอ๋อนี่ไง เพื่อนมาร์กไว้มีรอยไอ้วอลแต่ว่ายังไม่เห็นตัวมันนะ ไปไหนซะแล้วเอ้ยเพื่อนหัวแดง เกือบแตกไอ้เหี้ยไม่แตก จะตายผมชาร์จผมดัน ห้าวซะด้วยหมอนี้มันห้าวซะด้วยโคโน่เหรอพี่เข้าหาเลยเป้ง เป้ง เป้ง เบะ ตายโอ้โหยิงแม่งไม่โดนเลยปืนหาย <laughs> มันเป็นอะไรวะ แล้วติดกระทะยังบ่อยนะปืนตัวนี้เนี่ยผมขอใช้โทก้อนแล้วกัน ปืนลูกซองเมื่อกี้มันชอบยิงโดนกระทะนะแล้วมันมีแค่เม็ดเดียวไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันเปล่านะ ชอบยิงติดกระทะเนี่ยมันมีอันนี้กลับมา อุ้ยดาบราชัน อุ้ยแต่800เลยเหรอแพงไปปะมันต้อง800เลยเพราะว่ามันโกงดูดิ วิ่งอย่างเร็ว มันวิ่งเร็วขึ้นอะใช่ปะใช่ไหม ดูแล้วเพื่อน มันรู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับถ้ามีไอ้ดาบราชันนะทุกคนนะ มีตัวข้างหน้าเพื่อน ไม่ลงเหรอ แม่งเสี่ยวขารถแล้วผมลงแม่งเลย พอมันไปโฟกัสรถก็โดนผมไง ซ้ายอุ้ยไอ้วอขวามี ซ้ายเพื่อนก็มีชิบหายละ เฮ้ยโอ้ไกลก็มี ผมต้องเอาตัวนี้ก่อนแม่งเอ้ยแม่งโคบไม่หยุดเลย โคบไม่หยุดเลยปืน VS มารัวจังอะ เสียง VS ใช่ไหมเมื่อกี้ โคตรรัว มันมีตัวหลังด้วย ตัวหน้าเพื่อนก็ยิงอยู่ มันวิ่งออกไปแล้วนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อนตายไปตัวนึงแล้ว เจาะดิ เสี่ยวหลังว่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมีตัว แตก ตายไปซะวัยรุ่นทะลึ่งมาชาร์จพี่วิ่งหนีไปอะตรงนั้นอะ มันหลุดแมปไปเลยเฮ้ยมีตัวเหรอ รอเพื่อน เราเคลียร์มันเองเรียบร้อยตายหนึ่งสวยสวย
Unstoppable!
พันยาแพลบขอเวลานอก6คิวเข้าไปแล้วครับต้นเกมแล้วก็ไม่ต้นแล้วนะก็วง2แล้ววง3แล้ว อยากเล่นซองใหม่ซองมัดเม็ดเดียวอยู่นะ แต่ว่ากลัวยิงไม่โดน เฮ้ยโหนไปงั้นเลยเหรอ ไม่มีตัวดักแน่นะ <laughs> นั่นไงกูเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ย เอ้ายังจะโหนไปกันอีก เอ้าไปกันหมดเลยทีนี้กูต้องไปด้วยดิ ไปก็ไปเอาถ้ากูตายโทษมึงอะโดดลงไปแล้วหนึ่ง โดนอีกหนึ่งผมกลับแค่นั้นแหละ วิ่งนอกวงดีกว่าฮะเอ้ย คือโดนดักสลิงแม่งยิงโดนยากเลยนะเรายิงได้ก็จริงแต่ว่ายิงโดนเขาโดนยากนะครับ โอ้ย มาตายสองข้างหน้ามีหนึ่ง ผมพร้อมวัดแค่นั้นแหละผมมีเด็กแรงร่างมา ดาวว้าวหลังมา สามแป๊บหนึ่งคู่พวกแม่งมีไอริสอีก หาละไปอีก เชี่ย ไม่ไหวว่าเพื่อนโทษที ไปก่อนแม่งมีไอริสด้วย เดี๋ยวได้หมดตี้ ปัญญาแป๊บเลือดได้พร้อม ใหญ่ๆก็จะหมดละ ตายวงแน่เลยวงแม่งบีบแรงด้วยเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแพทแมนบีบแรงปะ ทะลึ่งทะลึ่งบ้อง มาหนึ่ง หมดตี้ไปดิ มาห้าวใส่พี่เหรอน้อง ถึงไม่ได้เล่นนานก็ top form เหมือนเดิมนะเนี่ย ไปเข้าวงว่ากูตายวงเฮ้ยมียิงขวา ตายหมดตีอุ้ย10 kill อุ้ยขอซีขอ โอเค ไปจ้าถ้าไม่มีรถผมตายแค่นั้นแหละดีนะมีรถจอดไว้ตรงนี้ ดีไม่ตัดสินใจว่ายน้ำข้ามไป ต้องพันยาต่อเนื่องนะ วงแม่งนี่ไงนี่ไงเสียงวงแม่งโหดจัดอะดูดิเอื้อเอื้อ ตายดีกว่า มันมีไอ้วงข้างหน้า มีไอ้วงข้างหน้าใส่กันด้วยแป๊บนึงนะ ซ้ำเกาะ เสริมความพร้อมอุ้ยมันชุบเพื่อนได้นี่หว่ามีที่ชุบนะครับ เฮ้ยปืน VS แม่งรัวว่ะดูดิฟังเสียงเฮ้ยข้างหน้ามี มันปรับใหม่เหรอ VS เดี๋ยวลองเล่นดูนะ นึง คลิปหน้าแล้วกัน VS เสียงซ้ายมา เอาบ้านไปกินเอ้ยมีใครลงอ๋อเพื่อนเฮ้ย ตกกระจาย แตก แตกหนึ่งช็อตไปสวย โอ้ยไม่ดาวสองตัวตรงนั้น เบ้ง เบ้งดาวหนึ่ง มันมีสองตัวใช่ปะข้างในอะ ไปไหนแล้วตัวหนึ่งอะ ตัวอะไรปะ มาอย่างงี้ เอามันไปเอามัน ผมตายโอเค ถ้าผมมาช่วยน่าจะตายดูเลือดเพื่อนดิ <laughs> อย่าหาว่าลานะเพื่อนนะเราทีมเดียวกัน ไม่ว่ากัน สายแบกของจริงครับเกมนี้ แม่งชุบแล้วชุบอีก มันยิงตรงนี้นะ อุ้ยโคตรเจ็บผมดันแม่งเลย ฮะ อุ้ยอะไรอ่ะเลือดมึงเท่าไหร่ ผมกะแบบอัดปุ๊บหวานเจี๊ยบยังไงก็ดาวอุ้ยเฮียวอแตก โอเคยังรอด ข้างหน้ามีนะเพื่อนระวังนะ เอานี่ก่อนเลย ดาวอึดดีนักอึดดีนัก เดี๋ยวเพื่อนดาว ไม่ใช่ไม่เข้าหัว ไม่มีตัวลง อุ้ยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมผมแป๊บเดียวตายอ่ะเลือดผมน้อยเหรอ เลือดผมน้อยหรือว่าอะไร ยังไม่ได้ดูด้วยมันยิงยังไงวะเมื่อกี้เนี่ย มันเพื่อนเอามาเว้ย ผมเชื่อ VS แม่งยังโกง เดี๋ยวผมเอาคลิปหน้าผมจัดเลย VS มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนได้แบกว่ะ เฮ้ยแต่ผมก็ฆ่าไปหลายคิวนะ เฮ้ยมันไม่สนใจเพื่อนเรามายิงกัน โดนระเบิดอีก เอามันเอามัน เดียว รอดบอนี่ ไม่น่ารอด <laughs> ที่2ครับทุกคนครับ เต็มที่ละ แบกสุดๆละเกมนี้ผมได้กี่คิววะ14คิวโอ้โหแล้วเพื่อน 1 คิว 2 คิว damage ก็ไม่ถึงพันเลย <laughs> ใช่ปะใช่คนนี้ปะ
อื้อหือขวดจริง
เขินเลยชมเขินเลย <laughs> เก่งตรงไหนวะแค่ฆ่าเยอะจังหวะมันได้เฉยๆบางเกมก็ตายโง่ก็มีโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ